อันนี้อ้อสันนิษฐานเองนะ อ้อสันนิษฐานเอง เออ อ้อสันนิษฐานเองแต่ว่า อ้อได้ยินที่แม่เขาพูดมาเมื่อกี้นี้ คลิปนี้ส่งให้ศาลว่าเป็นการข่มขู่ไม่ให้ฝั่งไม่ให้เอาอ้อพอจะเดาเกมได้แล้วว่าอ๋อ โอเค งั้นก็ งั้นก็ไปเป็นจำเลยนั่นแหละค่ะ <laughs> มันไม่จำเป็นนะอ้อทำเพจเป็นหนึ่งมาเนี่ยจะปีหนึ่งแล้วนะคะอ้อก็สามารถช่วยคนนะคะแล้วก็เป็นกระบอกเสียง นะคะช่วยเหลือเด็กและสตรีได้มาจนเกือบปีแล้วไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคำว่ามูลนิธิแล้วจะต้องทำได้นะ การช่วยคนมันไม่จำเป็นต้องเป็นมูลนิธินะคะแต่อ้อยื่นจดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ปกครองโทรมาหาเรียบร้อยแล้วค่ะ เออแค่อ้อยังไม่เปิดตัวเฉยๆมันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะใช้ชื่อมูลนิธิหรือไม่ใช้แล้วต้องช่วยคนได้ บริบทเขากับอ้อต่างกัน นะคะต่างกันค่ะ ข้อบังคับของเราต่างกันเจตนารมณ์ของเราต่างกัน เออของคุณจะเปิดมูลนิธิเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือธรรมะอะไรนะวัตถุประสงค์ต่างกันเลยค่ะ คุณเปิดบัญชีเพื่อจะหาเงิน นะคะมาสร้างสถานปฏิบัติธรรมและสร้างมูลนิธิซึ่งคุณยังไม่ได้เรียบร้อย ถูกไหมถ้าคุณจะไปหาเงินเพื่อจะมายื่นจดมูลนิธิในการใช้เงินค้ำประกันน่ะ อย่างของอ้อเองเนี่ยอ้อไปคุยหลังบ้านนะคะกับคนที่สนับสนุนเรา เราไม่ได้บอกว่าเปิดบัญชีเพื่อจะเอาเงินไปซื้อที่ดินของพ่ออ้อนะแล้วมาสร้างมูลนิธิไม่ใช่ แหม โอ้ตอแหลเปลี่ยนคำพูดได้ทุกวัน พูดกับแม่กูมีหลักฐานนะไม่ได้ไม่มีหลักฐานนะบอกก่อนไม่ได้พูดลอยๆ เนี่ยเขาก็ถามเนี่ย เนี่ยเขาก็วงมาเนี่ยที่ดินสามสิบพันสามร้อยกว่าตารางวาค่ะ ก่อนหน้านี้คุณลงอ่ะไม่ใช่ เออที่ที่คุณลงอ่ะคุณบอกกับรายการเขาว่าคุณขายไปแล้วพอมาวันนี้คุณบอกว่าไม่ได้ขายคุณก็ใช้ที่เดิม ใครตอแหลคะเอาถามหน่อย ฮะ ไปดูห้องนั้นเหมือนคุณฉลาดขึ้นเราฉลาดอยู่แล้วค่ะ เขาว่าคุณอ้อสร้างหลักฐานเท็จไปอีก แล้วแต่มันจะคิดเถอะหลักฐานเท็จหาอะไร มึงแก้ไขโพสต์กูจะไปสร้างยังไง เอออ้อไม่ได้มีรหัส เฟซบุ๊ก เขานะ อ้อสร้างหลักฐานเท็จอะไร บ้าหรือเปล่า อะ ถ้าคนอย่างอ้อกลัวไม่มาฟาดกับคุณหรอกค่ะ บอกว่าไปเชื่อ ไปเชื่อคนที่ไม่น่าเชื่อถือไม่มีตัวตน ถ้าอีซอไม่น่าเชื่อถือแล้วข่าวเขาจะเอาไปลงทำไม แล้วมันจะมีคนมาให้ข้อมูลอีซอได้ยังไง นะคะ ประวัติของแอดมินคุณก็มีคนขุดมาให้เอง เหลือประวัติของผัวคุณน่ะ ก็มีคนส่งมาให้เอง อือ เปิดคลิปเสียงเหรอ เปิดไปเลย ถ้าเป็นคลิปเสียงที่อยู่ในห้องนะนะ อยู่ในห้องแต่งตัวนะ คนตั้งเยอะตั้งแยะ ตามสบายค่ะ เออ <laughs> อ๋อคลิปเสียงไม่มีการรับเงิน แม่น่าจะเข้าใจอะไรใหม่ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เขาไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย เขาไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนะเนี่ยที่พูดมาที่เขาสื่อมาเขาไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนะนี่ จานรักเขาก็บอกว่าแม่เขาไม่ได้ให้เงินแม่ เออคุณจะเอาใครมาพูดก็ได้ค่ะนอกจากนั้นคุณจะเอาใครมาพูดก็ได้ แล้วคุณได้เอาลูกคุณชูมาเพื่อเปิดรับบริจาคหาเงินซื้อที่ของตัวเองไหมล่ะ ตอบสิ คุณยังไม่ตอบจนถึงทุกวันนี้เลย คุณได้เอาลูกคุณเนี่ยมาอวยมาให้เป็นลูกเทพลูกเล็กลูกพระพุทธเจ้าเนี่ย เอาลูกมาแสดง ความเป็นเด็กวิเศษเนี่ย นั่นคือการโฆษณาเด็กแล้วนะคะผิดพรบคุ้มครองเด็กมาตรายี่สิบเจ็ด มาตรายี่สิบเจ็ดไปอ่านเอาให้ทนายคุณแหกมาอ่านหน่อยค่ะ นะ เออคุณเอาลูกคุณขึ้นมา เพื่อมาหาผลประโยชน์ตรงนี้ ทำไมเข้าใจอะไรยากจังวะ ฮะ ผัวหายไปไหนไม่กล้าออกสื่อสิโดนแหกทำยังไงอะ หนังสือที่คุณขายคุณก็เอารูปลูกคุณมาลง เนี่ยพอมีพอมีแม่ทัพห่วยห่วยเนี่ยนะพอมีแม่ทัพห่วยห่วยเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้อะไรเลย รู้งูงูปลาปลาก็มาบอกว่าตัวเองรู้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  ทนายสิบคนออกมาพูดเนี่ย พูดเหมือนกันหมดเลย แต่แม่เชื่อทนายแม่คนเดียว ทนายแม่เก่งที่สุดในโลก เออ กฎหมายเขามีฉบับเดียวกันนะแม่ แม่คิดนิดนึงถามไปแล้วเมื่อวานนี้ทนายได้เงินค่าจ้างจากการว่าความว่าคดีให้แม่หรือไม่ ทำฟรีไหม ถ้าทำฟรีจะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะแต่ถ้าไม่ฟรีคุณแม่ก็คิดดีๆ เออ ยุให้ฟ้องจังเลย ตอนนี้พูดถึงอาจารย์ลักษณ์ ก็เดี๋ยวจะได้วิบัติกันทั้งหมดนะคะ ปากเหลือเท่ารูเข็มแล้วค่ะ อืมแนะไปเรื่อย เขาไม่กล้าออกรายการกับอ้อหรอก เขาไม่กล้าออกรายการไหนเลยค่ะ ไม่กล้าขี้ขลาด เก่งแต่หน้าจอโทรศัพท์ ให้มาออกรายการ ไม่กล้าออกพอเขาออกไปแล้วก็ไปว่ารายการเขา เพราะเขาออกไม่ถูกใจตัวเองไงแต่ให้มาออกก็ไม่กล้าออกก็อ้างว่าไม่อยากให้คนเหล่านั้นมาหาผลประโยชน์กับเราไม่อยากให้คนเหล่านั้นมาหาผลประโยชน์กับน้อง ก็พูดแต่อย่างเงี้ย พูดได้แต่อย่างเงี้ยค่ะ พวกเขาไปออกรายการเขาได้ตังค์กันเขาได้เงินเขาเลยไปออกรายการไม่เกี่ยวค่ะกูได้แฉ โอเคไหม ไม่ต้องจ้างก็ได้ค่ะแต่ขอให้ได้ไปแล้วได้พูดค่ะ ตลกคนพวกนี้จริงๆปัญญาทำได้เท่านี้อะเนาะ อ้อบอกแล้วไงว่า คอมเมนต์ฉ่ำคอมเมนต์ด่าสิคะ ไม่ได้มีใครชื่นชมหรอก เนี่ยเห็นวันเนี้ย นะ มีการด้วยนะมีการส่งบอกกันในกลุ่มนะ อ่าเคลียร์ชัดๆไลฟ์สดช่วยไปคอมเมนต์ในรายการสดเคลียร์ชัดๆหน่อยนะคะกับอาจารย์ลักษณ์คำรามช่วยกันแสดงความคิดเห็นในรายการกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะว่าไปเชื่อมงานจิต สามพัน คนที่ตั้งใจไปงานนี้เพราะใคร อาจารย์น้องหรืออาจารย์ลักษณ์คำรามให้ความจริงปรากฏนักรบกองทัพธรรมช่วยกันนะคะ เอออีแอดมินอีกคนนึงนะ รายการคิดชัดๆตอนนี้ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสั่งแอดมินกันไปถล่มนะ กูมีหลักฐานนะ เออ ฉันมีหลักฐานเด้อ แล้วก็ไม่มีใครไปคอมเมนต์อะไรมากมายก็มีไม่กี่ตัวละค่ะ อืม ดีจริงไม่ต้องสั่งจ้ะ แม่แอดมินน่ะคุณรินน่ะน่าจะชื่อรินใช่ไหม อ่าเนี่ยพิมพ์บอกกันใหญ่เลยเนี่ย ช่วยไปคอมเมนต์ในรายการสดด้วยนะคะจะได้รู้กันไปเลยว่าคนที่มาสามพันคนนั้นมาเพราะใครเป็นว่าได้ อย่าให้ทำเสียงเหมือนแม่บ่อยเลยค่ะปวดปวดประสาท ปวดหัว เสียงขึ้นนี่นี่นี่ เรื่องม่านรูดไม่ทราบค่ะ แค่คนในม่านรูดนั้นมาบอกว่าเห็นพ่อไป อ้อไม่รู้ว่าจริงไหม แต่หลังจากเรื่องนั้นเปิดมาพ่อก็หายออกไปจากหน้าจอโซเชียลมีเดีย อ้อไม่รู้ว่าจริงไหม เขาบอกว่าอ้อไปหากินกับลูกเขาอ้อไปออกรายการอ้อได้ตังค์กูไปออกทุกเรื่อง ทุกรายการกูได้ค่าเดินทางหมดค่ะจบไหมคะไม่ได้หากินกับลูกมึงค่ะลูกมึงไม่ได้ให้เงินอะไรกูเลยค่ะ อย่าเสลอ ตลกนะนี่มึงนี่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โชว์ความโบ๊ะความฉ่ำโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอยู่นี่แหละ ปึ๊ก ให้ว่าให้ขี้เดียดซุ่มนี่ วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ เอาไปคุยงาน อืม ขี้เดียดเธอก็จะคำว่าขี้เดียดไหมยิ่งพูดอะไรมาให้ขี้เดียดขี้เดียดภาษาอีสานคือรังเกียจอะ แต่ก็ต้องทนฟังมัน ฟังมันแพร่มออกมาดูดิว่ามันจะพูดอะไร เขาจะแถอะไร หลักฐานเท็จ หลักฐานเท็จพ่อหลักฐานเท็จ เขาพูดเองเขาไม่เคยจำในสิ่งที่เขาพูดสักครั้งเลยนะเอาจริงๆคนอีหยังคือลื่นไหลคือปลาไหลเนี่ย มึงไม่ได้แม่นปลาไหลธรรมดาเด้ เออ ปลาไหลปลาไหล อยู่ดีๆเราจะไปสร้างเรื่องใส่ร้ายคนทำไมอ่ะ คุณต้องเข้าใจก่อนวัตถุประสงค์เราที่เข้ามาเรื่องนี้คือหนึ่งเรื่องเด็กสองเรื่องศาสนาที่คุณเอาศาสนามาทำทำแบบนี้เอาเด็กมาหาผลประโยชน์นี่ยังดูไม่ออกอีกเหรอทนายมึงบอกได้บอกว่ามันอืม มันไปจากว้าวแล้วว่ากันได้กันว่าก็คนปึกปึกคือเก่า อีหลี ว้าวกับคนพวกอยู่ใต้ตุ่ม ยิ่งกว่าใต้โคลนตมค่ะพวกมึงเนี่ย แม่ก็มั่นใจในทนายความของเขาเนาะ แม่ ทนายความอย่างอนันตชัยท่านอนันตชัยเนี่ยเขาเป็นทนายความมาเกือบสี่สิบปี และรู้ เรื่องกฎหมาย พระไตรปิฎกอีกในมูลนิธิกองทัพธรรมมีสมาชิกเป็นร้อยที่มีตั้งแต่ปริญญาหนึ่งยันปริญญาเก้ายันแบบ ยังแต่ยังแต่บ่ตรัสรู้ เพราะบ่แม่นพระพุทธเจ้า ยังบ่แม่นพระอรหันต์ แม่ไม่ได้เป็นนางฟ้านะลูก แม่เป็นปลาไหล แม่เป็นปลาไหล เขาไม่ใช่นางฟ้า เขาเป็นปลาไหล ไหลลึกไปหมดเลย ไปหมดเลย โอ้ตาย ก็มันใช่ไง คือแบบ เออก็ก็ก็มีคนฟังเขาอยู่แค่นั้นแหละค่ะในในห้องเขานะคะไอคนที่ไปดูแปดร้อยกว่าคนเนี่ยอ้อเชื่อว่า มาจากสวรรค์เพราะวะ โอ้ตายแล้วไปส่องใช่ไหม แปดร้อยคนคนไข้ของหมอ เอามีเขาอยู่หกคนนะที่เหลือเป็นของเราอะ นี่ยังไม่ได้สำนึกยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนี่แบบ อ้อคิดไปแล้วเมื่อวานเขาไม่ออกมาไลฟ์หรอกแต่เขาจะออกมาไลฟ์วันนี้ อ่าเขาจะดูพวกเราออกรายการแล้วเขาก็จะจับมาเป็นประเด็นมาแถแถอย่างเงี้ย คุณแม่ค่ะก่อนคุณแม่จะบอกว่าต้นอ้อแถเนี่ยคุณแม่ลองส่องกระจกดูนะคะแล้วก็นั่งมองตรงกระจกนั่นแหละค่ะคนที่แถ นะคะ เออ นั่งมองตรงกระจก ถอดผ้าคาดผมออกยืนตรงๆแล้วนั่งมองยืนมองกระจก นั่นแหละค่ะคือคนที่แถค่ะคุณแม่ ไม่ใช่ดิฉันจ้ะ ดิฉันไม่ใช่นารีสวรรค์ค่ะ